ที่นี่มาดูอะไรครับผม วันนี้จะพามารีวิวเจ้าคันนี้รถรักคันโปรดคันใหม่นะครับ กับเจ้า VESPA PX 125 ปี 2017 Red Dragon คันนี้นะครับก็เพิ่งได้มาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับกับเจ้า PX คันนี้ต้องบอกว่าณชั่วโมงนี้ราคาดีมากๆเลย แต่สำหรับเจ้าคันนี้นะครับเป็นไมล์0โลเลยไมล์0กิโลนะแต่ว่าโรงงาน test มาก็คือประมาณ9กิโลนะครับแต่รถคันนี้ก็คือยังไม่เคยขับไม่เคยใช้งานเลยคันนี้เป็นเดิมๆแล้วก็เป็นรุ่นที่นำเข้าจากอิตาลีเลยราคาก็เลยอาจจะสูงกว่ารถที่นำเข้าจากเวียดนาม ก็รถรุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่นที่เป็นเวสป้าเกียร์มือ 2 จังหวะนะครับที่ขี่ไปแล้วมันดังแป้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 งอะครับผมก็จะสไตล์อารมณ์อย่างนั้นเลยนะได้ความวินเทจและที่สำคัญก็คือจะเป็น original ของเวสป้าเลยนะครับเพราะว่าโรงงานเวสป้าเขาเป็นคนผลิตให้กับทางเราเลยนะเราจะสังเกตได้ว่าตัวอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็จะสลักชื่อคำว่า PRGO โช้คหน้านะครับยางนะครับก็ใช้เป็นของ Pirelli นะครับให้มาจากโรงงานเลย จะเป็นระบบยางในล้อก็จะเป็นล้อเหล็กจากโรงงานเลย เป็นสีเทาโรงงานเป็นสี powder coat มาให้เลย แล้วก็มาดูส่วนในเรื่องของตัวนี่ใต้เบาะนะครับก็จะเปิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็จะมีถังน้ำมันถังเหล็กเครื่องยนต์นะก็จะเปิดได้นะเปิดฝาข้างได้เดี๋ยวเปิดให้ดูนี่ นะครับ ก็จะเปิดได้เลยนะครับ ก็จะเห็นเครื่องยนต์นะครับที่อยู่ฝั่งทางด้านขวามือของผมนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นแบตเตอรี่นะครับ ก็ยางอะไหล่นะครับ เพื่อที่จะถ่วงความสมดุลนะครับ ให้รถมันขี่ไปแล้วเนี่ยมัน balance มันหนักเท่ากันนะครับผมเวลาใส่ก็เสียบเข้าไป ปึ๊บนี่เวลาใส่ นะครับ ปึ๊บแล้วก็ดู mark ให้ตรงแล้วก็ดันเหล็กเข้าไป ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้ว รุ่นนี้นะครับจะเป็น2จังหวะเพราะนั้นแล้วก็ต้องเติมเป็นน้ำมัน2ทีด้วยนะครับก็จะมีวาล์วเปิดปิดน้ำมันนะครับเขาเรียกว่าโช้คโช้คก็คือการเปิดตัวน้ำมันให้ไหลมากขึ้นนะครับให้ผสมกับอากาศมากขึ้นช่วงที่เครื่องเย็นหรือสตาร์ทช่วงเช้าๆเนี่ยสตาร์ทติดยากเราก็ทำการตะแคงเหมือนเดิมเลยตามสูตรเลยตะแคงรถปั๊บนะครับแล้วก็สตาร์ทนะครับน้ำมันจะไหลเข้าเครื่องยนต์แล้วก็สตาร์ทติดง่ายนะครับเป็น trick เล็กๆน้อยๆแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของเจ้า VESPA PX คันนี้ด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับลูกค้านะครับอยากมาดูอยากจะมาถ่ายรูปนะครับก็เข้ามาที่โชว์รูมเราได้เลยนะครับผมที่เวสป้าพัฒนาการนะครับ